สวัสดีครับ ในยุคที่โควิดกลับมาระบาดระลอกใหม่ ส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องมีการปรับตัว เพื่อให้สามารถประกอบธุรกิจในยุค New Normal ที่เราต้องทำงานที่บ้านแล้วก็ใช้ช่องทางโซเชียลในการทำงานเป็นหลัก ซึ่งทาง เอ ไอ เอส นะครับได้ออกตัวแพ็กเกจใหม่นะครับ AIS SME ที่ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการและความหลากหลายของธุรกิจ SME โดยมีแพ็กเกจให้เลือกใช้งานหลากหลาย แต่วันนี้ทาง IbelieveIT จะมาแนะนำแพ็กเกจที่ออกแบบมาให้เหมาะกับธุรกิจ SME ที่เน้นการขายของออนไลน์ รวมถึงมีการไลฟ์สด แล้วก็ใช้ช่องทางโซเชียลในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า ซึ่งโปรนี้มีชื่อว่า SME Pro Social ส่วนรายละเอียดจะมีอย่างไรกันบ้างมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของตัวแพ็กเกจนะครับ ผมขอพูดถึงหนึ่งในข้อดีของตัว SME Pro Social ก็คือทาง AIS ได้มอบส่วนลดพิเศษในการซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สดนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมให้การขายของออนไลน์ของเรามีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้นด้วยคุณภาพของการไลฟ์สดที่ดีขึ้นนั่นเอง สำหรับอุปกรณ์ไลฟ์สดนะครับที่ควรจะมีก็ตามที่เห็นนี้เลยครับ มีไมโครโฟนนะครับ มี ring flash นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปไลฟ์นะครับในห้องที่มีความมืดนะครับ แสงสว่างไม่เพียงพอตัวนี้ก็เข้าไปช่วยได้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะสาธิต เป็นการจำลองให้ดูว่าถ้าเราใช้สมาร์ทโฟนแบบ ปกติที่เราใช้กันทั่วๆไปนะครับ ไม่มีการใช้อุปกรณ์เสริมพวกนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าเมื่อเราใช้อุปกรณ์เสริมในการไลฟ์สดนะครับ จะช่วยให้คุณภาพนั้นดีขึ้นอย่างไรไปติดตามรับชมได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นการจำลองการไลฟ์สดนะครับ แบบใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นไมค์แบบหนีบปกเสื้อตัวนี้นะครับ ของทางโบย่าแล้วก็เปิดไฟนะครับ แอล อี ดี Ring Light อยู่ที่ด้านหน้าของผมนะครับ ไฟมันก็จะส่องมา ซึ่งจะได้ทั้งเรื่องของความคมชัดจากตัวไมโครโฟน แล้วก็แสงสว่างที่เพียงพอ บางทีเราอาจจะไปไลฟ์ขายของนะครับ ในห้องที่แสงสว่างไม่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 เพียงพอนะครับทำให้ สินค้าของเราเนี่ย มันไม่มีความชัดเจนนะครับ แต่แต่เมื่อเราใช้อุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยในการ ไลฟ์สดนะครับ ก็จะได้คุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเปรียบเทียบกับการที่ไม่ใช้อุปกรณ์นะครับ ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ถอดอุปกรณ์เสริมออกไปแล้วนะครับ ทั้งไมโครโฟน แล้วก็ตัว ring light หรือว่าไฟที่ส่องหน้าของเราจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการใช้สมาร์ทโฟนไลฟ์สดแบบเหมือนทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอุปกรณ์เสริมเลยนะครับ ในเรื่องของเสียงเรื่องของแสงเนี่ยแน่นอนว่ามันต้อง drop ลงอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เปรียบเทียบให้ดูกันระหว่างสองคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจของตัว SME Pro Social กันนะครับสำหรับโปรนี้ก็เริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ มีจุดเด่นก็คือมาพร้อมกับฟรีบริการผู้ช่วยไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ฟรีอุปกรณ์ไลฟ์สดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้โซเชียลแอปไม่จำกัดนะครับ ในส่วนของตัวแพ็กเกจเนี่ยความแตกต่างก็คงจะเป็นในเรื่องของ Data นะครับ Data Internet แล้วก็ระยะเวลาในการโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับสิ่งที่เหมือนกันนอกนั้นก็จะเหมือนกันเกือบหมดเลยนะครับ ก็คือใช้ NextG ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็สามารถโทรฟรี เจ็ดสิบเก้า Call Center ธุรกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็ครอบคลุมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารสถาบันการเงินธุรกิจขนส่งนะครับ สอบถามบริการโทรคมนาคม หน่วยงานส่งเสริมธุรกิจนะครับ อันนี้ก็คือเหมาะอยู่แล้วในการทำธุรกิจของเรานะครับ ก็โทรฟรีได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าบริการแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ใช้ฟรีโซเชียลแอปยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook ไลน์ WhatsApp นะครับ ก็ตรงนี้ก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเปิดการขายปิดการขายผ่านทางโซเชียล แล้วก็ไม่ต้องใช้เน็ตด้วยนะครับ ก็คือเน็ตฟรีนั่นเอง มีบริการคลังสินค้าออนไลน์ฟรีค่าแพ็คสินค้า หนึ่งร้อย ชิ้นจากทาง MyCloud ด้วยนะครับ แล้วก็ตามที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ บริการผู้ช่วยไลฟ์สดนะครับ ฟรี หนึ่ง ปี ส่วนลดอุปกรณ์ไลฟ์สดนะครับ ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟรีประกันภัยคุ้มครองความเสียหายจากทางไซเบอร์นะครับ หนึ่ง ปีนะฮะ จากกรุงเทพประกันภัยนะฮะ แน่นอนครับ ใช้ AIS Super Wi-Fi ไม่จำกัดนะครับ ข้อดีของแพ็กเกจ SME Pro Social ก็คือสามารถสมัครในนามนิติบุคคล หรือว่าในนามบุคคลธรรมดาก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เข้ามาที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูแพ็กเกจที่เหมาะสมกับธุรกิจของเรานะครับ ข้อดีของตัว SME Pro Social นะครับ ก็คือเหมาะกับธุรกิจ SME อยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงคนที่ทำงานประจำแต่ว่าขายสินค้าออนไลน์เป็นอาชีพเสริมนะฮะ แล้วก็แน่นอนคนที่เบื่องานประจำอยากจะออกมาเริ่มต้นมีธุรกิจของตัวเองนะครับ ตัวโปรโมชั่นตัวแพ็กเกจตัวนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยในการที่เราจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ยังไงก็สนใจเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ SME Pro Social เป็นแพ็กเกจที่ตอบโจทย์ธุรกิจออนไลน์อย่างมือโปร ช่วยลดต้นทุนพร้อมเสริมศักยภาพในการขายของออนไลน์ ด้วยแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ได้บริการเสริมแบบครบทุกมิติ ตอบโจทย์ธุรกิจ SME ที่เน้นขายของออนไลน์บนสื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างมืออาชีพ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้นะครับ สำหรับการแนะนำแพ็กเกจ SME Pro Social จากทางค่าย AIS นะครับ ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ